สวัสดีครับ วันนี้ป๊ากับเชฟแดนทำแล้วนะครับ จะปามาตำบะตืนนะครับ หรือว่าตำบะต้องนะครับ ก่อนอื่นก็เอาบะตืนหรือบะต้องนี่มาซับก่อนนะครับ คนภาคกลางไม่ฮ้องว่ากระท้อนนะครับ ซับเรียบร้อยแล้วก็จะมาโขลกพริกกระเทียม กะปิ น้ำตาลปี๊บ โขลกได้ตี้แล้วเราก็เอาตี้เราซับไว้ใส่ลงไปนะครับ เอาบะต้องตี้เราซับไว้ใส่ลงไป เดี๋ยวเราจะปรุงรสกันนะครับ ด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้านิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นก็น้ำป๋านะครับ ใผมักผงชูรสก็ใส่ได้นะครับ แต่ผมบ่กินผงชูรสนะครับ ผมเลยบ่ใส่นะครับ ตามชอบนะครับ นี่ใส่กุ้งแห้งเข้าไปตวยนะครับ ใส่กุ้งแห้ง ตี้ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปูนะครับ ใส่น้ำปูแสนอร่อย ตี้อินโดนี่ก็มีนะครับ กระท้อนนะครับ แต่มันลูกน้อยนะครับ บ่ใหญ่เหมือนบ้านเฮานะครับ นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ใบชะพลูหั่นลงไปนะครับ บ้านผมนี่จะใส่ผักชีใบเลื่อยลงไปแหมนะครับ พอดีตี้นี่ผักชีใบเลื่อยมันบ่มีนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ตำบะตืนนะครับ กินค่ำๆแลงๆนะครับ เมนูง่ายๆ ลองทำดูกันนะครับ ขอบคุณครับ